กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสอง Mazda บี ที ห้าสิบ นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ค่ะ รถปี สองพันสิบสอง ตัวสูงค่ะ คันใหญ่บึกบึนนะคะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมขับ พร้อมใช้ พร้อมวิ่งทางใกล้ทางไกลกันได้สบายเลยทีเดียวนะคะ ช่วงล่างแน่นเงียบ เครื่องดี เดินยิ่งเรียบ อัตราการเร่งดีค่ะ แอร์เย็นสบาย ตัวสูงโรงงานแท้ สีสันดูสวย ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สมบูรณ์เต็มระบบเลยทีเดียวค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ขับดีประหยัดด้วยนะคะ เบาะแคปภายในทำมาใหม่ค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ สภาพยังดูสวยดูดี เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ สามารถเดินทางกันได้สบายเลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทดลองขับได้ที่หมู่บ้านตะวันงาม บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการคุยและเจรจากันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ